กระซิบบอกเรามานำเสนอรถกระบะมือสองราคาตัดสด แบบราคาหลักหมื่นนะคะ ให้ท่านได้เลือกชมกันค่ะ พร้อมลุยพร้อมขับไปใช้เข้าไร่เข้าสวนก็ได้นะคะ บรรทุกก็ดีค่ะ ค้าขายไปได้เลยนะคะ Mitsubishi Strada ค่ะ รถกระบะมือ 2 ปี 97 แคป เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะคะ รถใช้งานได้ปกติ ภาษีปี 67 เล่มเอกสารมีพร้อมค่ะ รถพร้อมใช้เลยนะคะทุกท่าน เกียร์ธรรมดานะคะ ก็มีเสื่อมโทรมกันบ้างตามกาลเวลานะคะทุกท่านตามราคาเลยค่ะ 55,000 บาทตัดสดอย่างเดียวเท่านั้น สนใจรถกระบะคันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อดูรถกันได้ค่ะ ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงด้วยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย แอดมินใส่ข้อมูลเบื้องต้นทั้งเบอร์โทรผู้ขายทั้งรายละเอียดของรถนะคะ ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยค่ะ สนใจเน้นนัดล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเองนะคะ แอดมินแนะนำแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ